สวัสดีค่ะ Tuniez83 นะคะ วันนี้ตูนมานะคะ ด้วยสปอนเซอร์ใจดีของเราในวันนี้นะคะ ก็คือ vaseline นั่นเองนะคะ มาทำ How to ให้ชมกันค่ะ อย่าเพิ่งสงสัยว่า vaseline เกี่ยวอะไรกับการทำ How to ของตูนนะคะ ก็ ตูนจะมาทำ How to ในการแต่งหน้านี่แหละค่ะ แต่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าเพื่อเปิดเผยผิวกระจ่างใสนะคะ หลายๆคนก็ได้ถามตูนมาว่าเวลาจะแต่งหน้าไปเรียนเงี้ย จะแต่งหน้ากันยังไงดี เพื่อไม่ให้ดูแบบว่าโบ๊ะหนาจัดจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นเรื่องถนัดของตูนอยู่แล้วในการแต่งหน้าให้ดู ต้องบอกว่าให้ดูค่อนข้างธรรมชาตินะคะ แล้วก็ดูลดอายุไปในตัวด้วย เดี๋ยวก็มาติดตามชมเทคนิคของตูนกันดีกว่าว่าจะแต่งหน้ายังไง เผยผิวกระจ่างใสในสไตล์ของ vaseline ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตูนจะเริ่มลงเบสนะคะ เป็นเบสสีเนื้อนะคะ เพราะว่าต้องการการปกปิดด้วยค่ะ ตูนจะไม่เลือกใช้เป็นรองพื้น เพราะว่าตูนต้องการความกระจ่างใสแบบเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะบางทีการลงรองพื้นเนี่ยทำให้หน้าเราดูโบ๊ะหนาจนเกินไป แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราจะดูไม่เป็นธรรมชาติ ตูนก็จะเลือกใช้แค่เบสค่ะ ค่อยๆแตะเกลี่ยๆนะคะ ให้ทั่วใบหน้า และหลังจากนั้นนะคะเมื่อเราเกลี่ยทั่วใบหน้าแล้ว ตูนก็จะใช้มิสที่เป็น น้ำแร่นะคะ ฉีดให้ทั่วใบหน้านะคะ แล้วก็ค่อยๆตบนะคะ เพื่อให้ผิวดูชุ่มฉ่ำนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะลงแป้งนะคะ แต่จะใช้เป็นแปรงนะคะ ปัดเอาเพื่อความเบาบางเป็นธรรมชาติค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการเขียนคิ้วนะคะ ตูนจะเขียนให้หนาขึ้นกว่าปกตินะคะ แล้วก็ ลองดูจากเส้นที่ตูนวาดดูนะคะ จะเป็นการสร้างรูปคิ้วขึ้นมาใหม่ค่ะ การวาดคิ้วให้หนาขึ้นจะช่วยทำให้เราดูเด็กลงนะคะ แค่นี้เราก็จะได้รูปคิ้วแบบใหม่ออกมาแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ Eyeshadow นะคะ เลือกใช้เป็นสีโทนน้ำตาลทองนะคะ ทาสี โทนทองสว่างนะคะ ให้ทั่วเปลือกตาก่อนนะคะ เป็นการปรับความสว่างของเปลือกตาของเรานะคะ ให้ดูกระจ่างใสขึ้นค่ะ ลดความหมองคล้ำไปในตัวด้วย แล้วก็ใช้เศษที่เหลือนะคะ ทาช่วงใต้ตานะคะ หลังจากนั้นนะคะ จะใช้ Eyeshadow สีน้ำตาล เข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ ทาช่วงใต้พับเปลือกตานะคะ แล้วก็ลืมตาดูนะคะ ช่วงหางตาสำหรับคนที่มีเนื้อหางตาค่อนข้างเยอะนะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้สีน้ำตาลทองนะคะ เป็นประกาย shimmer นะคะ แตะเบาๆเพื่อเป็นการ blend ทั้งสองสีให้เข้ากันค่ะ ก็จะทำการปัด Mascara นะคะ Mascara ที่ตูนเลือกใช้นะคะ จะเป็น Mascara แบบเจลนะคะ สีเข้มเพื่อที่จะเน้นขนตาที่หนาขึ้นนะคะ เพราะตูนเป็นคนที่ขนตาค่อนข้างยาวแล้วงอนอยู่แล้ว ก็เลยต้องการความหนาเพิ่มขึ้นค่ะ ทั้งขนตาบนและขนตาล่างเลยนะคะ ปัดด้วยการใช้วิธีซิกแซกเพื่อที่ขนตาจะได้เรียงเส้นสวยงามค่ะ ก็จะได้ดวงตาที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ แบบนี้โดยที่เราจะไม่ลงอายไลเนอร์ค่ะ ลองเทียบกันสองข้างระหว่างด้านที่ทาแล้วนะคะ ทั้งคิ้วและแต่งตาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะจะใช้ Concealer นะคะ กลบแพนด้าใต้ตาค่ะ ค่อยๆใช้นิ้วนะคะ แตะเบาๆนะคะ ช่วงใต้ตาที่หมองคล้ำค่อยๆกดแล้วก็แตะเบาๆให้ทั่วนะคะ เช่นเดียวกันกับช่วงร่องแก้มนะคะ เราก็จะใช้ Concealer แตะเพื่อพรางนะคะ ไม่ให้เราดูมีร่องแก้ม เทคนิคนี้จะช่วยทำให้เราดูอายุอ่อนเยาว์ลงด้วยค่ะ แล้วก็จะใช้ shimmer สีประกายมุกนะคะ แตะที่ช่วงหัวตานะคะ แล้วก็เกลี่ยกระจายออกมาจนถึงใต้ตานะคะ จะดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ แบบนี้ นี่เลยค่ะ แต่งเสร็จแล้ว จากนั้นนะคะจะเป็นขั้นตอนของการปัดแก้มนะคะ ตุนจะเลือกใช้เป็นการปัดแก้มสีโทนชมพูอ่อนนะคะ หรือ Baby Pink นั่นเอง ก็ปัดกระจายเบาๆนะคะ ให้สีดูฟุ้ง ไม่เน้นที่สีสันมากนะคะ ให้พอดูมีประกายของแก้มที่อมชมพูนะคะ แล้วก็ปัดที่ปลายจมูกด้วย จากนั้นนะคะจะใช้เป็น tint balm นะคะ สีแดงนะคะ แตะเบาๆที่ริมฝีปากนะคะ จะได้ลุคของริมฝีปากที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็สีอมชมพูธรรมชาติค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าเผยผิวสวยใสสไตล์ tuniez83 กับ Vaseline Healthy White นะคะตูนแต่งให้ดูผิวกระจ่างใส จะใช้เป็นสีโทนน้ำตาลทองตามปกตินะคะ แล้วก็เน้นที่ shimmer เพื่อเพิ่มประกายความกระจ่างนะคะ สีแก้มนะคะจะเป็นชมพูเรื่อยๆนะคะ บางๆเลยเพื่อให้ดูผิวมีสุขภาพดีมีเลือดฝาดเบาๆนะคะ ก็ริมฝีปากก็เหมือนกันนะคะ ก็เลือกเป็นสีชมพูอมแดงแบบเบาๆ แล้วก็นี่มีอีกหนึ่งเทคนิคที่ตุนให้ไว้ก็คือเพื่อที่จะลดอายุนะคะบางทีเราแต่งหน้าจัดเกินไปก็จะดูว่าเรามีอายุมาก แต่ว่าเทคนิคที่ตุนให้ก็คือการที่จะเขียนคิ้วด้วยสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ สว่างเล็กน้อย หรือเลือกจากสีที่เข้ากับสีผมนะคะ แล้วก็เขียนคิ้วให้ค่อนข้างหนาหน่อย ถ้าใครคิ้วบางเนี่ยก็เขียนให้หนากว่าเดิมเล็กน้อยด้วยการวาดแบบที่ตูนได้ทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยที่ คิ้วหนาอยู่แล้วก็เขียนตามรูปคิ้วเลย แล้วก็อีกเทคนิคนึงที่ตูนให้ไว้ในการลดอายุเนี่ยตูนใช้เทคนิคของการใช้ Concealer ในการช่วย ปกปิดแล้วก็ทำให้ใต้ตาเนี่ยกระจ่างขึ้นอีกหนึ่ง step ที่จะช่วยให้ใต้ตาเรากระจ่างแล้วก็ bright ขึ้น โดยการใช้เป็น shimmer นะคะ ทาตรงช่วงหัวตา แล้วก็ ใต้ตาตรงนี้นะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการทำ how to นะคะ แต่ผู้หญิงนะคะชอบลืมตัว หน้าสวยออกไปแล้ว แต่ผิวตัวเนี่ย ไม่ได้เลยค่ะ รับไม่ได้ ก็เป็นเหตุผลนะคะที่ vaseline เป็นสปอนเซอร์ให้กับ How to ของตูนในครั้งนี้ เพื่อที่จะช่วยบอกกับผู้หญิงทุกๆคนว่าเป็นผู้หญิงอย่าลืมตัวนะคะ เราต้องคอยดูแลผิวของเราด้วย vaseline ก็ได้ให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาทดลองใช้นะคะ แล้วก็มารีวิวเป็น vaseline Healthy White นะคะ UV Lightening ตัวนี้ แล้วก็มีวิตามิน B3 เพื่อช่วยทำให้บำรุงผิว แล้วก็มี Triple Sunscreen ก็คือช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดแสงอาทิตย์ด้วย เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ก็ต่อให้ฝนตกเนี่ย แต่บ้านเราก็จะมีรังสีต่างๆ แล้วก็มีแสงแดดที่ค่อนข้างร้อนรุนแรง เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลผิวกันนะคะ ก็เดี๋ยวตูนจะ ใช้ผลิตภัณฑ์เลย เพราะว่าเตรียมตัวจะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ หน้าพร้อมแล้ว ตัวต้องพร้อมด้วยนะคะ ก็นี่ค่ะ ตูนเป็นคนที่ผิวค่อนข้างแห้งมาก แล้วก็สีผิวของตัวเนี่ยจะค่อนข้างคล้ำ เพราะว่า หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้ดูแลเรื่องผิวเลย อย่างที่ vaseline ได้บอกไว้ผู้หญิงชอบลืมตัวนะคะ ก็จบแล้วค่ะ สวยทั้งหน้าแล้วก็ทั้งผิวตัวแล้ว ไม่ได้กลายเป็นผู้หญิงลืมตัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ตูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับ vaseline Healthy White นะคะ ต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมด้วยค่ะ นี่ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย